ทานได้เลยครับอาจารย์ทานได้เลยทานสด
ให้มันแบบกรอบ
ไม่ต้องครับเดี๋ยว คือเวลามันโดนน้ำส้มนะฮะมันกรอบเลยอาจารย์นะอร่อยฮะอาจารย์นะไม่เหม็นเขียวนะอร่อยฮะอาจารย์ อยู่
เวลาลวกผักบุ้งต้องใส่น้ำส้มไปหน่อยนึงจะได้กรอบ
อ๋อเราจะเอานี่เคล็ดอ๋อนี่เคล็ดลับนะฮะ
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อฮะอ๋อแต่ว่า
ฟังปุ๊บก็คิดปั๊บเลย
แล้วครับ
คิดสด
ครับ อาจารย์ครับ ด้านซ้ายมือนะเป็นบ้านของผมเองฮะ ที่หลังใหญ่ๆประมาณ 4-5 จั่วนะฮะอาจารย์ ครับ ครับสมัยก่อนคืออย่างเงี้ย ที่บ้านผมก็จะมีลูกพ่อคุณพ่อมีลูก9คนผมคนที่9ฮะก็ แกก็จะมีลูกจ้างคนทำนงทำนาด้วยสมัยก่อนที่บ้านทำนาเยอะฮะ ครับก็จะมีลูกจ้างทำนาก็จะปลูกบ้านหลังใหญ่ๆอันนี้ยุบไปแล้วฮะแต่สมัยก่อนจะมีนอกชานยื่นมาริมน้ำเลยนะฮะนอกชานเอาไว้นอนดูดาว สมัยก่อนไม่มีพัดลมไม่มีแล้วก็นอนดูดาวกันนอนกันเป็นเข่งปลาทูเป็น10-20 คนนะอาจารย์นะ พ่อก็เล่านิทานดูดาวกันไปเดี๋ยวเรือข้าวโพดมาป๊อกป๊อกป๊อกสมัยก่อนต้องกิน
ข้าวโพดคั่ว
อาจารย์เราซื้อข้าวโพดซื้อยังไงฮะอาจารย์
เอาหม้อไปใส่
ซื้อเป็นถังใช่ไหมฮะเป็นถังที่บ้านเราก็มังใส่แล้วก็ล้อมรอบกันนะ
บ้านหม้อใหญ่
ล้อมรอบกันฮะ ส่วนตอนเช้ากลางวันเดี๋ยว เรือกาแฟมาแล้วกาแฟปูดปูดปูดแม่ก็ซื้อกาแฟเป็นขัน แล้วก็ซื้อนมปังเป็นเถา แล้วก็น้อมวงกินกันนมปังเอานมปังจิ้มกาแฟ
ใช่ใช่
จะได้อิ่มอิ่ม
เรือไขหมูมีไหมเรือไขหมู
อันนี้
เรือขายหมู
มีครับมีฮะ
ก็ใช้อะไรเป่า
ไอ้นะ ไอ้นะไอ้เขาวัวเขาควายบูบูเนี่ย อาจารย์ผมเกิดทันนะอาจารย์
แข่งเลย
อันนี้คนวัยเดียวกันคุยกันใช่ไหมครับเนี่ย
เสียงแบบ
ไม่แบ่งให้คนอื่นคุยมั้งก็ได้นะครับ
ครับ อาจารย์ครับวันนี้นกเอานกมาต้อนรับอาจารย์นะฮะ
เขาควายปูนปูน
ครับ
ถั่วงอกต้มพวงเงี้ย
ครับ อาจารย์สมัยก่อนมีความสุขนะอาจารย์เนาะจริงๆครับ
เรือขนของ อะไรเงี้ยเรือ
ครับผมว่า